ลงไปนี่นี่ นี่ บ้านไผยังขวดน้ำเกลื่อนอยู่นั่นนี่หาที่เก็บถุงใส่บ่มีพี่น้องที่เก็บขวดบ่มีมือนี่ ง่ายๆครับง่ายๆปัญหานี่จะเบิดไป มา พอกันอีกแล้วพี่น้องกับสร้างหน่อยสร้างแต่งมือนี่จะพาพี่น้องมา DIY พี่น้อง DIY ที่ เก็บขวดน้ำหลังจากเขาดื่มแล้วหาที่เก็บยากใส่ถุงกับถุงหน่อยไปพี่น้องมามื้อนี้จะมา DIY จากตาข่ายพลาสติกกับยางรถเก่าพี่น้องมา DIY เฮ็ดที่เก็บขวดน้ำแบบง่ายๆฉบับสร้างหน่อยสร้างแต่งคือเก่ามาบ่ต้องเว้าหลายลุยกันเลยพี่น้องมามาเลยพี่น้องก่อนอื่นฐานมันเขาจะเฮ็ดฐานจากยางมอเตอร์ไซค์พี่น้อง แล้วก็เขาจะมากรีดใส่มีดคัตเตอร์กรีดเฮ็ดเป็นสามขาพี่น้อง สามขามา ไปปึ๊บมา ยัดขาลงไปปึ๊บอ่าประมาณนี้ปึ๊บพลิกขึ้น พลิกขึ้นเพื่อเขาจะยึดน็อต ยึดตานี่ตอกตานี่ ตอกตะปูลงไป
ยึดขามัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
มาตานี่เขาก็จะยึดตะข่าย ยึดตะข่ายฐานรางมันปึ๊บ ใส่ตะข่ายพลาสติกปึ๊บ
ปึ๊บ
อันนี้เขาก็จะเอาตะข่ายพี่น้องตะข่ายเขาใส่ยูเมตรกลัวๆพี่น้องนี่ครับ ปูพื้น พื้นเรียบร้อยตะข่ายกันปึ๊บเขาก็จะว่างปึ๊บ เฮ็ดง่ายๆไปเลยพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆปึ๊บ ปึ๊บม้วนนี้มาปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ใส่ เคเบิลไทยึดไปก่อน ยึดให้มันแน่นให้มันตึงปึ๊บสอด เคเบิลไทปึ๊บ จะใส่ลวดก็ได้พี่น้องจะใส่ลวดก็ได้นี่จะผสมผสานเคเบิลไทกับเสือก เพราะว่าเฮาบ่มีลวด อ่า หัดปึ๊บแน่นปึ๊บอ่าตานี่ปึ๊บข้างล่าง ใส่เสือก เสือก สอดสอดเข้าไป แล้วเราจะมัดไว้มัดให้มันติดกับยางรถปึ๊บ อ่าดึงเกี่ยวฟืบปึ๊บ มัดเงื่อนยังก็ได้พี่น้อง มัดคอแต้มอยู่อ่า มัดปึ๊บ ปึ๊บอ่าปึ๊บอ่า ใส่นี่ตัดออกปึ๊บมีดปึ๊บตานี่อ่ะ ฟังนี่ ปึ๊บ สอดเข้าไป เกาปึ๊บ เนี่ย มัด ใส่ปึ๊บ อ่า ตัดปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ครับพออยู่แล้วปึ๊บตั้งขึ้น ปึ๊บอ่าปึ๊บ ปึ๊บ ยืดไปเลย
ซึบ อ่ะ สอดเข้าไปปุ๊บ ดึง แบบนี้ อืม เริ่มหา
ไอ้ไม้แฟนผ่าคือเกา ไม้แฟนผ่า สอดมาปึ๊บได้คือเกา จะใส่ลวดก็ได้พี่น้องลวดมัดก็ได้ฮะเข็มใช้รัดปึ๊บ
ปึ๊บ อืม ปึ๊บเข็มไทยมัด ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ
ตานี่ มันเป็นสิมันบ่งามตัดทิ้งไปเลย อ่ะ ตัดทิ้งไปจะตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้อ่ะ นี่ง่ายๆไปโหลด อย่างลักษณะหน้าตาประมาณนี้ ปึ๊บหนัก เก๋บ่ขวดน้ำที่ทิมเก๋กานสิเอาไปเลย ง่ายๆไปเลยอ่ะโยนไป อ่ะโยน อ่ะ โยนไป อ่ะโยนนางโยนไปเลย เอา เอานี่ทิมลงไป นี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง DIY จากตาข่ายพลาสติก มาเฮ็ดที่เก็บขวดน้ำหลายๆบ้านกินน้ำอยู่แล้วพี่น้องขวดน้ำทิมเกลื่อนไปอ่ะนี่ก็เป็นอีกวิธีการแต่บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดกะสามารถใช้งานจริงพี่น้อง DIY จากยางมอเตอร์ไซค์เก่าแล้วกะตาข่ายพลาสติก ด้วยงบ หลักสิบพี่น้อง ตาข่ายนี่เมตรบ่กี่ตังค์พี่น้องซื้อมาเมตรกว่าใส่งานได้จริงพี่น้องหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆ บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็ใส่งานได้จริง